นี่เฮ้ย เนี่ยเวลาเราเจอ
อุ้ย
เห็นไหมเนี่ยพอเวลาเราเจอพระวัดระฆังอ่ะ
อืม
เราก็จะเจอเขามีหมดเหรียญวัดระฆังเนี่ยคุณน่าเก็บมากแล้วผมบอกเลย ปี95มั่ง93มั่งเนี่ยผมจะบอกให้
ใช่ นี่นายตำรวจ นี่เขาต้องโทษนะ
นี่
อะไรนะ ที่อดิโรธาแจ้ง ร่วมกับนาว่านครพนม
ถ้าเป็นผู้กำกับนครพนม
เขาบอกว่าเอาไว้ไปบู๊
นี่ เห็นป่ะแล้ว
ท่านเผาสร้างไงนะที่ประดีเผา
ก็มีลากลายหลายพิมพ์ใช่
ใช่พี่ที่ประดีเผาจ้ะ
ตอนนี้คนหาสมเด็จตาแผ่นดินเก็บมีเก๊แล้วด้วยนะ
ใช่
เนี่ยเวลาเราเจอพระวัดระฆังอ่ะเราก็จะเจอวัดระฆัง ทั้งนั้นเลยคือถ้าคุณไม่ลองเก็บคุณจะไม่รู้ถ้าคุณลองเก็บคุณพระวัดระฆังปี95เนี่ย อย่างเงี้ยใครจะไปรู้ว่าเนี่ยสร้าง ปี 95แล้วถามว่า95น่าใช้กว่าปี15ไหม
อืม น่าใช้กว่าพี่
เนี่ยนั่นคือในชุดวัดระฆัง
ไปพี่
ตาแผ่นดิน นี่
สมเด็จตาแผ่นดิน
ง่ายๆนะตาแผ่นดินเนี่ยอันนี้95ปู่นาค
โอ้ดูง่าย
เราไม่ค่อยเจอกันแล้วนะสมเด็จปู่นาคตอนนี้คนรู้กันหมดแล้วนะ
จริง คนเก็บกันหมดเลย
สมัยก่อนเราคิดว่าวัดระฆังสมเด็จโตสร้างพระแล้วก็ไป100 ปีเลย
ใช่
ไม่ใช่นะ ปู่นาคนี่เขาเล่นกันมาก่อนนะ
แบ่งครับอาจารย์
เนี่ย พระบ้านนี้นี่ดีๆทั้งนั้นสมเด็จโต ล็อกเก็ตสมเด็จโตเอาเฮ้ยผมชอบ
สมเด็จหลวงปู่นาคท่านใส่มวลสารสมเด็จโตเยอะที่สุดแล้วครับในปี2495
เนี่ยเอาเนี้ยโอ
ครับ
เนี่ยก็ต้องวัดระฆัง เนี่ยเลี่ยมเดิมด้วย
โอ้โห
เลี่ยมแบบเนี้ยราวปี2500
ใช่
อ้าวสิ่งที่ผมเก็บตลอดคือสมเด็จตาแผ่นดิน
ปิด 2,000 ได้ไหมครับหลังเรียบ ในเลี่ยมเก่า นะครับใส่วังไหมครับอาจารย์
ในเลี่ยมเหรอในเลี่ยมไม่เก่าเท่าไหร่
ไม่เก่า เนื้อตะกั่วพี่
นี่เฮ้ย เนี่ยเวลาเราเจอ
อุ้ย
เห็นไหมเนี่ยพอเวลาเราเจอพระวัดระฆังอ่ะ เราก็จะเจอเขามีหมดเหรียญวัดระฆังเนี่ยคุณน่าเก็บมากแล้วผมบอกเลย ปี95มั่ง93มั่งเนี่ยผมจะบอกให้
ใช่ นี่นายตำรวจ นี่เขาต้องโทษนะ
นี่
อะไรนะ ที่อดิโรธาแจ้ง ร่วมกับนาว่านครพนม
ถ้าเป็นผู้กำกับนครพนม
เขาบอกว่าเอาไว้ไปบู๊
นี่ เห็นป่ะแล้ว
ท่านเผาสร้างไงนะที่ประดีเผา
ก็มีลากลายหลายพิมพ์ใช
ใช่พี่ที่ประดีเผาจ้ะ
่ ตอนนี้คนหาสมเด็จตาแผ่นดินเก็บมีเก๊แล้วด้วยนะ
ใช่
เนี่ยเวลาเราเจอพระวัดระฆังอ่ะเราก็จะเจอวัดระฆัง ทั้งนั้นเลยคือถ้าคุณไม่ลองเก็บคุณจะไม่รู้ถ้าคุณลองเก็บคุณพระวัดระฆังปี95เนี่ยอย่างเงี้ยใครจะไปรู้ว่าเนี่ยสร้างปี 95แล้วถามว่า95น่าใช้กว่าปี15ไหม
อืม น่าใช้กว่าพี่
เนี่ยนั่นคือในชุดวัดระฆัง
ขอตาแผ่นดินครับ เหรียญระฆังสมเด็จโต โอ้โห
และยังไงก็แล้วแต่เธอแบงค์เอ้ย
อืม
นี่ ยังไงอ่ะก็ต้องมีหลุดยุคลึกมา
โอ้โห
ผมนะภาวนาจริงให้เจอนี่แหละบ้านที่เก็บภาวะระฆังเนี่ย
คุณผม
คุณเชื่อผมเถอะยังไงสุดท้ายก็ต้องติดยุคลึกมาอยู่ดี
ส่องหน่อยครับอาจารย์โอ้โหเนื้อสุดยอดเลยพี่ตรงนี้
หา นี่ ยุคลึกเนี่ยแน่นอนคุณจะเจอชาติเธอทอง
อืม โอ้โห
เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าชาติปูบุญแบบนี้ก็คือแท้เลย
แท้เลย อืม
นะก็คือพระแบบเนี้ยเห็นไหมเขาจะมีการติด นี่เขาจะมีการติด
โอ้ดีสุดยอดเลยพี่
นะ ติดอยู่กับ
กำลัง
ผนังโบสถ์มั่ง
หลังคา
ติดอยู่กับ อะไรสำคัญสำคัญนั่นแหละ
ใช่
แต่ดูเนื้อนี้รู้เลยว่าเนี่ย
เก่า
เก่ากว่า85
ใช่โอ้โห เนื้อเก่ากว่า85เยอะเลยครับ เนื้อใส่วังตัวจริงครับโซนนี้
อันนี้ มาดูว่าเป็นเจ้าคุณสุพจน์หรือว่าเป็น อินโดจีน อันนี้เป็นเจ้าคุณสุพจน์
ใช่ อันนี้แตกกุ
อันนี้เป็นเจ้าคุณสุพจน์ นี่
แบ่งมาแขวนสักองค์ครับอาจารย์พระสมเด็จ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่ๆเก่าจริง
ต้องเก่าจริงอยู่แล้ว เหรียญองค์พระ ถ้าไม่มีกาก96ตรงปีถ้ามีกากหลัง
โอ้โห
เรียบร้อยเสียดายแบงค์
นะ
มีกาก
เหรอ
นี่ไง
วันนั้นพี่เขาถาม
เห็นไหมมีกากถ้าไม่มีกากนี่96ตรงปี
โอ้
พี่เขาถามเยอะแต่ว่าอยู่บนนะไม่ใช่
หยิบมาสิ โอ้พี่ที่เขาถาม25พระพุทธศตวรรษ
อยู่ก่อนไม่รู้
อ่ะมา
โอ้โหเนี่ย
พี่กันใช่ไหม
พี่กัน
พี่กันใช่ไหม
พี่กันอยู่ไหมครับ